วนไปเรื่อยๆทวนไปเรื่อย
ขอโทษนะครับ ที่นี่ร้านขายของชำใช่ไหมครับ
เฮ้ยร้านขายตั๋วหนังไหมน้อง
มีตัวหนังด้วยเหรอครับ
มีจะดูเรื่องอะไรก็ซิล่าไหมเนี่ยอีก2 วันฉายแล้วเนี่ยก็ซิล่าฮะ
เรื่องนี้ครับกระดึบกระดึบกระดึบ อยากดูเรื่องนี้มากเลย
เขาอยากดูกระดึบเหรอ
อ๋อ กระดึ๊บเหรอ
ผู้กำกับตายแล้วนะคะคุณ
ยังไม่ตายยังไม่ตายสภาพร่างกายดีเขาฉายเมื่อ5
อ๋อ
ปีที่แล้วนะจะดูเหรอ เมื่อ5 ปีที่แล้วยังไม่มีคนดูเลยตอนนี้จะดูเหรอ
เออ
ฮะอ๋อเขาจะทำภาค2
เขายังจะทำภาคสองอีกเหรอ
แต่เขาคิดว่าไม่ทำดีกว่าเดี๋ยวเจ๊ง
เอออย่าทำเลยบอกเขา
เจ๊งอยู่แล้ว
แล้วไอ้เรื่องนี้อะครับ
เรื่องอะไร
ไอ้ใครนะใครฆ่าหมากูอะ
จอห์นวิกใครฆ่าหมากูจอห์นวิก
ใช่เปล่าก็ไม่รู้นะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่นะ
ยังไม่ฉายยังไม่ฉาย
ยังไม่ฉายหรอกค่ะ
ต้องอีก2-3 อาทิตย์อีกอาทิตย์หน้าเนี่ยยังไม่ฉายอาทิตย์นี้เอาไหม
ไม่ดูครับ
เฮ้ย น้อง
เฮ้ยป๋าใจเย็น
เฮ้ยป้า
ไม่ดูแล้วน้องมายืนหน้าร้านพี่แล้วมาถามนู่นถามนี่เฮ้ยน้องเพื่ออะไรวะพี่ไม่มีเวลาที่จะว่ามาคุยกับน้องหรอกนะเพราะว่าแขกร้านพี่เนี่ยมันเต็มร้าน
ดิ ป๋าใจเย็น
จนไม่ทันจะขายอ่ะ
ใจเย็นป้าใจเย็นอ่ะป้านั่งก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นป้านั่ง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 
ฮะ โอ้ ตายแล้วน้อง
อุ้ยป้า
เฮ้ยน้องทำไมน้องเป็นคนอย่างนี้วะฮะ
เอ้ย ทำไมเฮ้ย ป้า
ป้า
เอาหนังยางไปเดี๋ยวทำไม
มันเสียเวลามันเสียเวลาพี่
ป้าไม่โหดเนี่ย
นิสัยไม่ดีนั่งนั่งนั่งใจเย็นเย็นใจเย็นอุ้ยตายแล้ว สวัสดีค่ะ มาใหม่เหรอคะไม่เคยเห็นหน้าเลยอ่ะชื่ออะไรคะเราชื่อหงนะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ จีวิวจีวิวจิววิววิว
ป้าดูท่าทางเนี่ยลูกป้าใช้ได้เลยเนี่ย
มันเป็นมานานแล้วหรออย่างเงี้ย
อ๋อ
ป้าทำใจ
ผมชื่อใหญ่ครับ
เนาะ
ค่ะ
ทำงานอยู่ในผับใกล้ๆนี่เอง
ทำงานในผับทำงานอะไรอะคะ
เป็นนักร้องครับ
ว้ายเป็นนักร้องเหรอคะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมอะร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเอาหอมเอาหอม
อะไร
จับไม้จับมือทำไมเนี่ย ไปยืนตรงนู้นไปยืนตรงนู้นเลยไป
เขาเป็นนักร้องอะ
ก็ไม่ต้องลองทำไมต้องจับมือด้วยล่ะ
ก็เวลาไปคอนเสิร์ตก็จับมือคนด้วยนะเป็นนักร้องอะ
เฮ้ยน้องถ้าไม่ซื้อของเนี่ยอย่ามายืนเกะกะ
พอดีว่าผมเพิ่งย้ายมานะครับกะว่าจะไปซื้อเครื่องเส้นมาไหว้เจ้าที่สักหน่อยผมไปก่อนนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ไปทำไม มีเครื่องเส้นมี
นี่เหรอครับ
โอเคเอาแบบไม่มีเป็ดนะ
ครับผม
ป้าไปเลยเดี๋ยวหนูดูแลเอง
จ้ะ
คุณคะ
นี่เจ๊
อ้าว
หลบไปคุยบ้างโอ้โหพี่เมื่อกี้นะผมเห็นพี่มีรอยสักด้วย นี่โอ้โห รอยสักอย่างเท่อะ
ไม่ใช่รอยสักหรอก
อ้าว
แต่ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมา สงสัยเป็นงูสวัสด์
โอ้โหพี่ถ้าพี่เป็นงูสวัสด์ใหญ่ขนาดนี้ผมว่าพี่ตายไปนานแล้วล่ะครับ
งั้นเป็นขี้ใครดีกว่า
โอ้ย
โอ้แสดงว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่โสโครกมากเลยนะ
งูสวัสด์อะดีแล้ว
พี่ผมว่าไม่ใช่งูสวัสด์ไม่ใช่นี่มัน รอยรถบิ๊กไบค์นี่ ป้าดูดิ
เฮ้ย นี่มันรอยรถบิ๊กไบค์นี่ฮะนี่ยางรุ่นนี้สุดยอดมากเลย
อะไรปะ
Super Pirelli รุ่น Corsa นี้นะ
ป้าเพอร์รารี่รุ่น
ฮะ
Super Corsa
โอเค Pirelli รุ่น Super Corsa โอเคไหม
ลายอะไรปะลายอะไร
ลาย Super Corsa ลายหงฟ้า
สายฟ้า
สายฟ้า
ลายหาสายฟ้า
ลายสายฟ้า
รุ่นนี้เกาะถนนมากเลย
เออ
นี่ลากโค้งไปเนี่ยนะหัวเข่าแตะตาแมวดังเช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 งนะ
เออ
ค่ะเวลาตีโค้งนี่รับประกันได้เกาะถนนมากหูเนี่ยเฉียดยางมะตอยไปพิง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 
ยอด
คุณนี่เยี่ยมมากเลยอ่ะ อ้าวนี่แต่ที่ถามมาแล้ว
นี่
เครื่องเส้นไหว้แบบไม่มีเป็ด
ขอบคุณครับ
เท่าไหร่ป๊า
เท่าไหร่ครับ
6,500
โอ้ยโอ้ย
แต่ว่าเห็นว่าน้องเนี่ยมันเพิ่งมาอยู่ใหม่
เออ
แล้วก็เหมือนเป็นพวกกัน
เป็นพวกการ
เออ
25 บาทพอ ลดให้
รถตีลาแทบเจ๊ง
ขอบคุณครับ
ยางรุ่นอะไรนะป๊า
Pirelli Super Corsa